เก่งกับล้วงกับเ
เฮ็ดเอาแม่มาดิ
เออถือขึ้น
ได้แล้วมาดิ
ไปโบตเรียมโตไปบาท
มันมันพี่น้องนี่ สองแต้มเลยเนี่ยฮะ
เราลุดเจอ
มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว เห็นบ่นี่
เฮ้ยมียังตก
เห็นบ่นี่ขาวๆนี่ โอ้ย บ่เล่นเพิ่นจัดนักจะเต็มไผเฮ็ดเพิ่นไผเฮ็ดเพิ่น
เอาสิเฮ็ดกินแซ่บๆให้เบิ่ง
อืมอืมโอ้ตก
บาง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 
อืม อ๋อ เอานี่ฮะกินแล้วกัน กัดแม่เผ็ดนั่นล่ะ
แซ่บแซ่บพี่น้อง
แม่นี่นะ
อิ่มแล้วนอนฟังเสียงโคนทุกคนนะ อ่ะกลับทักทายสบายเลยและสวัสดีทุกคนเนาะ มื้อนี้บาแก้วก็สิไปการอยู่ตรงหน้าเนาะทุกคนเนาะติดตามชมว่าเฮาสิได้หยังกินมื้อนี้เนาะ ไปกันเลยทุกคน จะ ลอยจากพื้น บางเนาะท่านผู้ชมเนาะ ตอนนี้กำลังการบางๆโอเคเด้ ตอนตอนไหม ไอ้ยอดเลยอันยับแจ้งอยู่ก็แม่ขี้ เออเอออันยับแจ้งอยู่ มันยับลงแล้วยับลง เอา สองโตเลยเพชรเลย สองโต สองอยู่บอนเดียวเลย แน่เนี่ยมันจอดเลยเนี่ยอยู่ทางกันไป แม่นหัวมาเป็นสองโตเลยนะ แต่ผมแม่นรุ่นใหญ่ มันจอดแล้วตัวหนึ่ง ตัวหนึ่งจะไปทางไหน อืม ไม่เป็น เห็นตัวเดียว งานหัวมา ป้องให้ เพิ่นเนาะท่านผู้ชมเนาะ บ่าวเพชรขึ้น ยิงบางอยู่เทิงเพิ่นเนาะ เห็นบางสองตัวเนาะทุกคนเนาะเห็นเนาะ วางมันมากิน หมกว่าเนาะทุกคนเนาะ นี่ เห็นบ่ หมกว่ากำลังสิ นี่ หมกว่าสุกเนี่ย บางมันมากินเนาะ อยู่แถวเทิงนั่นแหละ มันต้องปอกเลยเด้อ อยู่แถวนั้นแหละท่านผู้ชม มารอลุ้นกันเนาะ อ่ะ ใหญ่เลย โอ้คิดว่าน้อยท่านผู้ชม ตัว มาแล้วมาแล้วพี่น้อง มาแล้วมาแล้วมาแล้ว ได้แล้วได้แล้วท่านผู้ชม สองโตไปได้เลยนะ ยังนะกัน กกตอนนั้นไม่ได้กินบ่ เพชร ยิ่งถึกแล้วขึ้นอีก มาแล้วมาแล้ว ช้อนเด้อ
Rồi á.
มีช้อน ยังว่าที่นี่เหี่ยวเยอะเพชรขึ้นอยู่ตะกะอยู่
Mơ là cho là dinh nữa.
ดักอยู่ก็มานะน่าจะอยู่เท่านั้นนะ เอออย่าจะเจิดไปแล้ว คิดเยอะเลย อ้าวคือน้อยเลย ไปเลย นี่นี่ เออใจเย็นๆ โอ้คือมันนอนคักแท้ เอ้าท่านผู้ชม <laughs> หาศูนย์แปลงโฮโคเมา เซียนโคเมา เซียนโฮโคเมา มันต้องพ่อหนุ่มคนนี้ เรียบร้อย
น้อยตัวนี้
เออ น้อยก็ตาม โบชอบนี่นี่ท่านผู้ชม
อาสมัครบ้านนะ
เห็นบ่นี่
เฮ้ยมียังตก
<laughs>
มือหย่อนลงไปตกแล้วมัน
เห็นบ่นี่ขาวๆนี่ โอ้ย บ่เล่นเพิ่นจัดนักจะเต็มไผเฮ็ดเพิ่นไผเฮ็ดเพิ่น เห็นแล้วมันตกบ่เนี่ย <laughs> นี่ของแท้นี่
ก้อนเล็ก
ทีมงานเขาเนี่ย
ติดคักติดแน่เลยเนาะ
มันใจยังขาดเมื่อก็พอยังไม่
กระทุนเด้เวลามาครับ
เอาปืนทั้งเห็ดเงามันนี่มันเด้อ
เอาเอาขึ้นเชยอยู่ฮัน
เออ
เอาเอา
เอาเอา
เอาเอา เอา งงแล้วบัดนี้ออกไหนนี่เจ้า
มันนี่ลูกปืน
บ่ได้ถือกระทุนมาใช่ป่ะบ่ถือแค่ถือ
จะย่อนอะไรยังว่านี่ปืน
มันแสดงบ่
ว่าแล้วเฮ็ดคือพาน
ไปไม่เถอะ
ไปเหรอ
เอาไปเนี่ยเปาะเถอะก
เห็นนะ ใช้ชูญญาจากเล่นนะมาชูญญาปะ
ว่าเนอะ แก้แก้กันล่วงก็เออ
เฮ็ด เอาแม่มาดิ
เออถูกขึ้นแล้ว
ได้ละบัดนี้
ไปโบทเรียนมาโตไปบาท
มันมันพี่น้องนี่ สองแต้มเลยเนี่ยฮะ
เราลุดเจอ
กระเจียมันนะกระเจียเลยยามัน
โจเลยโจเยอะไหม
ไปปั้น
บอกกระเจียมัน
เสียงปั้น
เนาะมาละ
ปืนไหม
บอก
ก็ไป
กระเจียมันอันนั้นเลยจนเจียจน สองโตเนาะท่านผู้ชมเนาะ ได้ละท่านผู้ชม เดี๋ยวเราจะไปเฮ็ดเมนูอยู่ที่เถียงนานะทุกคนนะ เรียบร้อยแล้วเนี่ย แล้วสีมืดจักหน่อยเนาะ อ้าวท่านผู้ชม ตอนนี้ก็มาฮอดตรงหน้าแล้วเนาะ รู้สึกว่าฝนสิตกเนาะตอนนี้ฝนกำลังสิตกนี่ ฮอดเถียงนาแล้ว มาฮอดเถียงนาแล้วฝนกำลังสิตกนะทุกคน เดี๋ยวจะขึ้นอยู่เถียงนา
ตกเช้าเลาะรถตาย โอ้ยยางเลาะแต่นั้นเห็นไหม
มาฮอดแล้วมาฮอดแล้วมาฮอดแล้วกินข้าวแล้วบ่
กินข้าวนะ
ไอ้ลูกมันแม่เตียง
กินข้าวปลากินข้าวปลาพี่น้องมื้อนี้
โอ้ไม่รู้
แซ่บๆมื้อนี้
เอาตอนนั้นไป
มามาตัวนี้มา
อ่า
ได้ได้
ไปไปทางพุ่นไป
โอ้ตัวนี้ได้ใหญ่คักเลยมันแข็งแห้งเลยตัวนี้
ของแท้ของแท้ของแท้ โอ้ย
อบบาง ต้มบางแล้วเนี่ยเนาะ จากต้มจากอบ
สุดยอดนิยมเลย
ผมอำล่ำ
ใส่หม้อนั่นเนี่ย
กินกับครกจกข้าวหม้อ
ก็
แซ่บๆคนมีพักมีหยังพูน
เบื่อละ
มียาอีก
หอมเลยหอม
หอมคือ คือปูนกุ้งเนาะ
จุดเครื่องหม้อแล้วเนี่ย
สุดยอดเลยน้อง
หม้อล่างกินว่ะ
แซ่บเลยบัดนี้มามานี่
เฮ้ยมา
ให้เขาถ่ายว่าเขากินท่า
นะกินเลย
อืมเขาเป็น
ทั้งกินทั้งท่าย
มือโกงเนาะ
มือกองเขาก็ต้องต้องได้ใช่ก่อนแล้ว เขาก็กินท้า
เอาสิเฮ็ดกินแซ่บๆให้เบิ่ง
อืมอืมโอ้ตก
บาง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 
อืม
สุดยอดเลยน้องเอ้ย
มีแต่ถ้วยใหญ่ถ้วยน้อยเนี่ย
ไปติดออกมา
โอ้
สดน้ำลิ้น
มามามากินน้ำเดียวเด้อพี่น้องเด้อ
กินข้าวรอบ
ทางพี่เอาแล้วนี่ มาการได้กินแล้วนี่
ต้มบาง
สมความมุ่งมั่นปรารถนา
ปลา บ่
จะไปยอดยอดนะ
ความนัว หมอนั้นยังคนแกะมาเอาตัวนี้ก็แล้ว ยังบ่ทันแกะอยู่หมอนั่นก็
โอ้
เย่
แซ่บแซ่บพี่น้องมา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 
มีให้ถามรอบสอง อ๋อแซ่บมาเลย
โอ้มันก็สุดยอดแล้วแหละ
มานั่ง
เฮากินบ่ได้เชื่อเดี๋ยวนี้เฮากินได้อยู่
เออเนาะ
มาเร็วเข้ามาลง
ลำเฮากินบ่ได้
ชิมก่อนเลย
เข้ามานั่งพี่ตูดมาพี่ทุ่งแล้วนะ
นั่งเลย เออ นั่งเลย
มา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 
อืม
อืม
ขมอ่ำล่ำแท้อันนี้
มันยักเลย ความนัว
ขมจนย่างเด้า
ความนัวความแซ่บ
อืม
อยู่มีบุติ
ใส่ขาหม้อเลย
เอาตัวใส่แก้มันนี่ ให้คักนะ
อื
แต่แต่
ม เฉพาะอยู่หันดน
อืม
บ้าง
น้ำดีบ่มีนะพี่น้องเอ้ย
ถ้าบอกจากบ้านก็เคยช่วยกิน
อืม
อืม
เดินบ้านเดินไกล บังเอิญเพิ่นพาว่าก็อยากไปมื้อนี้
ถือลบสดแล้วนี่
ผักกับผักกระถินครับ ครับ
คืนนี้มัน ปิงเนาะ
อืมปิ้งก็ยังพอ
เป็นครับ
ตามตัวเลยเนาะ
นี่มือจนเริ่มมาก
ทำนูตัวนั้นเมื่อคืนเนาะ บ่ใหญ่ปานใด
อืม
อ๋อจางๆเลยไหนที่ไหน
แซ่บเนาะ
แม่เขานี่มันฮะกินแล้วกันนะ
อืม
กัดแม่เพชรนั่นล่ะ คนงงนะของแท้นั่นนะ เออแห้งขยันเท่าด้านนะ เนาะ ขยันเติบแล้วฮะ
ทำได้ไรไหนหรอ
ยังเหลือแต่น้ำบัดนี้
แซ่บแซ่บพี่น้อง
เมียแม่นี่นะ
แซ่บหลายแซ่บหลาย
อิ่มแล้วมันทุกคน
เข้าเดี๋ยวนะรอบสองได้
ต้มมาก ฝนตกแล้วทุกคน
เจ้าเลย
จะเถียงหน้านี่ฝนตกแล้วเนี่ย มาการฝนตกเนี่ยพาเดี๋ยวนอนอยู่เนี่ย ผ้าห่มก็มีอยู่เนี่ย เอาแมงไม้ออกจากตาเนาะ
เฮ้ยอยู่นะ เออเจ๊อยู่ น่าจะรู้
เราจะไปการแต่ว่าฝนตกเนี่ย
เออท่านมันเคย
อยู่เถียงนา
ในเลย
เอาแมงไม้ออกจากตาบาเล่นเนาะ
รอดเด้
แมงไม้เข้าตาทุกคนตอนนี้ก็ฝนตกอยู่นี่อยู่เถียงนาเนี่ย นี่ อยู่ให้อยู่นาคือเก้ามานี่ฮะ นอนฟังเสียงฝนทุกคนนะ ฝนตกแล้วทุกคน อยู่เถียงนา หน้าการแต่ว่าฝนตก ก็เลยนอนเนาะ อืม บ่าวลาเพิ่นกำลังสิคั่วซี้นหมูเนาะทุกคนเนาะ
อันนั้นก็สมัยเจีย
กินหมูเนาะมื้อนี้
ครับ เจียกีเตอร์ อามีน
อืมหมูหมู
ไม่ใช่วะ
อืม
อามีแต่ก็เบอร์เดินเจียวดื่มมาไปหา
หมูกระทะพี่น้อง
อืม กินหมูพี่น้อง
Cậu ba cho có cho thế này chen á
ดัน
อื
หมูกระทะหมูกระทะ
ม
โอะมากินหมูกระทะอยู่เถียงนามันเนี่ยบรรยากาศมันดีนะ
มันยาก
อืม เสียงพลังหึ่มหึ่มอยู่ อืมครับ บ่เคยกินหมูกระทะ หาก็กินเลยอะ
หม้อซื้อมาใหม่นะ
หมูหม้อ หมูป่า ครับ